อ้าววานิสอ รอเพื่อนนิดหนึ่ง ไม่ต้องจดนะคะต่อไปนี้ไม่ต้องจดให้ฟังให้ฟัง พร้อมที่จะฟังหรือยัง
พร้อมแล้วครับ
เอาน่ารักมากไปดู ขั้นตอนอันนี้เป็นขั้นตอนไม่ต้องจดให้ฟังปลายทางก็เหมือนกันไม่ต้องจด เน้นนะคะว่าไม่ต้องจดแต่ให้ฟัง ขั้นตอนการเขียนเรียงความดูนะคะ ข้อที่หนึ่งแบ่งส่วนต่างๆเนี่ยเป็นสามส่วนด้วยกันได้แก่คำนำเนื้อเรื่องสรุปแล้ววางแล้ววางโครงเรื่องในแต่ละส่วนเนี่ยออกไปนะคะพี่เขาใส่เอฟเฟกต์แล้วลืม stop นะ <laughs> ลืม stop หยุดอ่ะนะวางเนื้อเรื่องคำนำเนื้อเรื่องสรุปแล้ววางโครงเรื่องแต่ละส่วนละส่วนไว้เป็นเขา ไปก่อนใช่ไหมคะด้วยดินสอก่อนจะลงทำไมคะลูกจริงๆอันเนี้ยแยกส่วนไว้คร่าวๆแบบคร่าวๆนะคะสามส่วนด้วยกัน แล้วก็เขียนเป็นร่างรายละเอียดตามโครงเรื่องที่เรากำหนด ว่าเออส่วนเนี้ยเราจะเขียนแค่ไหนเช่นคำนำในเนื้อเรื่องทำไมคะต้องละเอียดนิดนึงถูกไหมคะลูกอ่าแล้วก็สรุปอ่าส่วนสุดท้ายก็เป็นไงลูกสรุปเป็นข้อคิด ฝากข้อคิดไว้ นะ อ่า แต่ ข้อความที่เขียนตรงเนื้อเรื่องนะต้องทำไมคะ ต้องติดต่อกันอ่า เป็นเรื่องที่ติดต่อกันตลอดนะ แล้วก็ อ่านทบทวน ขัดเกลาสำนวนให้ถูกต้องอันไหนยังไม่ถูกต้องทำไมคะเราแก้ไขก่อนให้ถูกต้อง ฟังคุณครูอยู่หรือเปล่าคะ หนุ่มคนนั้นแหละ ถ้าไม่ตั้งใจเดี๋ยวตรงนี้นะคะอ่าข้อข้ออยากมานั่งใกล้ๆคุณครูหน่อยอ่าพี่เขายังพยักหน้าเลยนะอย่าเอามือไปอมในปากลูก มือหนูไม่ใช่สะอาดเลยนะอ่ะ อ่านอันสุดท้ายเราต้องอ่านทบทวนแล้วก็ขัดเกลาภาษาของเราหรือสำนวนหรือคำที่เราเขียนอยู่บางคำถูกต้องไหมไม่ถูกต้องก็แก้ไขให้มันถูกต้องนะคะอ่ะ มีมีเรื่องอ่ะดูนะ มีเรื่อง มีคำนำ มีเนื้อเรื่องแล้วก็สรุปเนี่ยนี่คือการเขียนเรียงความชื่อเรื่องยาวไหม ไม่ยาวกระทัดรัดมีคำนำเพื่อนำไปสู่เนื้อหานะคะเนื้อหานี้ต้องทำไมคะละเอียดนิดหนึ่งมากกว่าคำนำนะคะ แล้วก็สรุปว่าเป็นข้อคิดอะไรอย่างเงี้ยนะคะอ่ะแต่นี้ต้องจดนิดหนึ่ง เรียงความที่ดีอ้าวจดค่ะ อันนี้จดนะคะเรียงความที่ดีควรมีลักษณะดังนี้หนึ่งมีคำนำเนื้อเรื่องสรุป จดอีกสามสไลด์และทำแบบฝึกหัดค่ะ เรียงความที่ดีควรมีลักษณะดังนี้ จดบันทึกค่ะสไลด์นี้ จดบันทึกตัวเล็ก ตัวเล็ก ยังไม่จดเลยลูกหาอะไรอยู่ เรียงความที่ดีควรมีลักษณะดังนี้ หนึ่งมีคำนำเนื้อเรื่องสรุป อันนี้ครูสรุปให้จากขั้นตอนนั่นแหละ จดบันทึกนะคะนักเรียนไปทางสไลด์นี้จดบันทึกค่ะ เสร็จหรือยังคะ อ่าครูให้อีกหนึ่งนาที เผื่อนักเรียนปลายทางที่เขาช้าอยู่ไม่ทัน หนูก็ตรวจทานของหนูไปจดบันทึกถูกต้องไหม อ่าต่อไปนะ อ่ามีเนื้อหาสาระที่ถูกต้องชัดเจน มีเนื้อหาสาระที่ถูกต้องชัดเจน สาม ให้ข้อคิดหรือแสดงความคิดเห็นในทางสร้างสรรค์ มีเนื้อหาสาระที่ถูกต้องชัดเจน ให้ข้อคิดหรือแสดงความคิดเห็นในทางที่สร้างสรรค์ อ่ะ เดี๋ยวใครเขียนเรียงความประวัติของข้าพเจ้าได้ถูกใจครู จะมีรางวัลให้ นะคะ ไปต่อได้หรือยังคะ เพราะมีเสียงคุยนี้แสดงว่าเสร็จแล้ว อีกข้อเดียว คนที่สี่เขียนใหญ่เลยนะ นะ อย่านั่งมือใจลอยข้อสุดท้าย ใช้สำนวนภาษาให้สละสลวยแล้วก็สอดคล้องกับเนื้อเรื่อง ใช้สำนวนภาษา ใช้สำนวนภาษา แล้วก็นั่งตัวตรงเลยหันหน้ามาค่ะอ่ามาคลายเครียดร้องเพลงกัน อยากร้องไหม อ่า อยากร้องก็นั่งตัวตรง ก่อนที่จะให้เขียน หันหน้ามาตรงๆเลย แล้วเสร็จแล้วหันหน้ามาตรงๆ หันหน้ามาตรงๆเลยค่ะ หันหน้ามาตรงๆเนี่ยเหมือนแถวเนี้ยดีมากเนี่ยนั่งให้เหมือนแถวนี้เลยยืดตัวขึ้น นั่งให้เท่ ผู้หญิงก็ต้องนั่งให้สวยวันหนึ่งวันนี้จะนุ่งกางเกงแต่งชุดพละเราก็ต้องนั่งให้สวยนะคะเป็นสุภาพสตรีต้องนั่งให้สวย พอพี่เขาโค้ดไปโอ้สวยตั้งศีรษะจดปลายเท้า สุภาพบุรุษก็เช่นเดียวกันต้องนั่งให้สวยและให้เท่ ปฏิบัติตามค่ะ อ้าวรอเพื่อนอีกหนึ่งคน ยังไม่เสร็จ ใครเดี๋ยวใครเรียงได้ถูกต้องถูกใจครูหน่อยมีรางวัลให้แต่ต้องเรียบร้อยนะคะ ความยาวประมาณหนึ่งหน้ากระดาษ ไม่ใช่เรียงมาแค่ห้าบรรทัดแล้วได้รับรางวัลไม่ใช่นะ <laughs> พร้อม อ่าเพลงตรงนี้นะคะใช้ตรงนี้นะคะคุณครูไม่ได้ลงในสไลด์มาให้อ้าวเพลงหมั่นพูดให้ให้เพลงหมั่นพูดนะคะนั่งตัวตรงค่ะ
มันพูดอีกนิด อีกนิดนั่นแหละ พูดอีกสักนิด สักนิดนั่นแหละ มันพูดอีกนิด